บ้านอ่ะแกงแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะแกงเมืองเมืองบ้านเราอ่ะ
อ๋อ อันนี้พี่ดาจะทำแกงใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่แกงผักกาด
แกงผักกาด
แกงผักกาด
ทำแบบเป็น คนเหนือไหม
อ่า ก็ว่าคล้ายคล้ายอยู่นะ
พี่ดา เนาะ
<laughs> ว่าถ้าเป็นคนเหนือจริงๆอ่ะเขาจะใส่ไอ้เม็ดมะแขวนอ่ะ
อ๋อ
มันจะหอมอร่อยมาก อืมอันนี้เราก็ใส่เนี่ยผักกาดเนี่ยคืออร่อยมากเลยนะผักกาดเนี่ยโอ้โห
ถ้ามาแกงมันจะอร่อยใช่ไหม
ใช่มันจะออกขมนิดๆเนี่ย
อ๋อ หนูไม่เคยกินดีๆ จะได้ลอง
โอ้ ยอร่อยอร่อยคิดถึงมากเลย
เดี๋ยวอันนี้ พี่ดาใส่กะปิด้วยเนาะ
ใส่กะปิ
ใส่กะปิแล้วก็มีอ่า
อืมหัว
หัวหอม
หอมแดงก็
หอม
เราก็ใช้หอมแดงที่นี่แหละ
หอมแดง เนาะเพราะว่าบ้านของบ้านเรามันก็
อ่า อืม
มันมันก็มีอยู่แต่เราใช้เอาที่เราที่มีที่ของ
ใช่
ของที่ก็หัวใหญ่ก็ใช้ได้กระเทียม
ใช้ได้กระเทียมตะไคร้อ่ะ
ตะไคร้ที่จริงมันต้องมีข่าแต่เราไม่มีข่า
ข่าแต่เราไม่มีข่าก็ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เนาะ
อืม
โอเค โอ้ย
แค่นี้ก็ หาย หายหิวละหายอยากละ
โอเคเพราะว่า
อืม
หนูหุงข้าวแล้วไว้แล้วหุงข้าวแล้วกดหม้อข้าวเรียบร้อย
อือฮึ
ก็จะแกงใส่ไก่
อืมวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างนะมีแกงผักกาด
แกงผักกาด
แล้วก็
ไข่เจียวไหมหรือว่าจะตำแตงไข่เจียวดีกว่าเนาะ
อ่าไข่ อ่าไข่เจียวดีกว่าเนอะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำแล้ว
อืม นะ
โอเค
โอเคแล้วเรามาตำน้ำพริกกัน อืมอันนี้พริก เราก็ใช้
พริกแห้ง
เราก็ใช้พริกที่ อ่า เขาบดมาแล้ว
เขาบดแล้วเป็นพริกแห้ง
พริกแห้งที่เขาบดมาแล้ว
ที่บดแล้วแต่ยังไม่ได้คั่ว
จ้ะ
ยังไม่ได้คั่วแต่มันจะไม่หอมเหมือนบ้านเราเนาะเพราะว่า
อืม
เอ่อหนูซื้อมาจากร้านไทยนี่แหละแต่มันจะเป็นของประเทศอินโดนะ
อินโดใช่เหรอ
ไม่งั้นก็เป็นของเอ่ออินเดียหนูไม่แน่ใจซองมันภาษา
เราใส่สองช้อนพอไหมพอเนาะ
พอพอ
พอ
มันเผ็ดอยู่เด้อ โอ้ยพริกอันนี้ไม่เผ็ดแม่ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
อ๋อ อ่ะไม่เผ็ดใช่ไหม โอเค
หนูกินแล้วไม่ไม่เผ็ด
อืม แล้วเราก็ มีเกลือใส่เกลือ
เกลือเหรอเดี๋ยวนะหนูเอาให้เกลือ
เกลือนะคะ ใส่ตะไคร้ หอมใส่ลงไป
เกลืออันนี้จะเป็นเกลือมาจากทะเลมันจะเกลือสุขภาพเนี่ยพี่ดา
สุขภาพ
มาจากอะไร sea salt
อืม
เกลืออันนี้มันจะ
ใช้เกลือเม็ดเกลือแกงกำลังดีเลย
ใช่ ใช่นี่แหละ
ใส่ไปนี้ตามมันจะได้ละเอียด อืม โอเค เดี๋ยวเรามา มาตำน้ำ ตอนนี้คั่ว พริกแกง
อุ้ยหอมมากเลย
หอมมากเลยเนาะ
กลิ่นหอมมาก หอมข่าเอ้ยไม่ใช่ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดง เอาไฟแรงกว่านี้ไหมหรือว่าไฟปานกลาง แรงขึ้นกว่านี้เนาะ
แรงเดี๋ยวมันกลิ่นมันจะแรงเยอะไป อ่าตอนนี้เราไม่อยากให้กลิ่นมันทั่วบ้านแล้วเราก็
ใส่ไก่
ใส่ไก่เลยเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะ
กิน ฉุน แต่เราหอม
จะจาม จะจามซะก่อน
ผักผักกาด
ผัด
ผักกาดพี่ดาพี่ดาคั้นเกลือใช่ไหม
ไม่ไม่คั้นเอาใส่สดๆเลย
อ๋อ
อืมพอพอไก่เราอูไก่เยอะเหมือนกันนะ คิดว่าไม่เยอะเนาะ
อืมนั่นแหละอร่อย
เพราะว่าอัน พอไก่เรา ได้ได้ที่แล้ว อืมเราก็จะใส่ ผักกาดลงไป ตอนนี้เรา ตอนนี้เราเอ่อคั่วไก่ให้
มีปลาทอด
ให้มันแห้งนิดนึง
ปลาทอดให้ ให้ฝรั่ง ให้พ่อใหญ่ อันนี้ของเราคนไทยกินเผ็ดหน่อย
ก่อน อันนี้อันนี้เจ็ดใช่ไหมพอดีพอดี
เอาแปดก็ได้นะเพราะว่าเตาเล็ก
ใช่ไหม เออ นี่ก็เกือบได้ละไก่ก็เกือบได้ละ อีกนิดนึง หอมเนาะ
อืมหอมอุ้ยหิวข้าวแล้ว
อืมน่ากินมากเลย
เดี๋ยวนุ่น
นี่ใส่ผักกันนะคะ
อันนี้ผักกาด
ผักกาด ขาวปี
อ๋อ
เดี๋ยวมันยุบยุบเกิน คนเลยค่ะ เยอะเหมือนกันเนาะ ถุงหนึ่งอ่ะ
หนูหนูว่าหม้อหม้อเล็กนะเนี่ย
ฮะ
หรือว่าผักมันจะยุบ
ยุบอยู่ผักยุบอยู่
โอ้ยพี่ดาคนขึ้นไงกระทะมัน ตกลงเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหม้อไอ้กระทะเพราะว่าหม้อมันเล็ก หม้อเล็กเกิน
ไม่มา เอ้า
อะไรอ่ะ
ได้ยินไหมเมื่อกี้นี่
<laughs> ไม่เป็นไรมันตัดออกได้หนูมีที่ตัด
ใช่ไหม อันนี้แหละกำลังดีเลย
อ่า แล้วก็ปรุงใช่ไหมพี่ดา
ใช่ น้ำปลา ใส่ผงลงมานิดนึง
ผงชูรส น้ำตาลต้องใส่ไหม
น้ำตาลไม่ใส่
อ๋อ
เพราะว่า กับข้าวหวานเราไม่ชอบ ผงนัวนิดนึง น้ำปลานิดนึง อุ้ยน่ากินมากเลยเนาะ
น้ำปลา
น้ำเยอะนะ
อ๋อน้ำขลุกขลิก
ใช่ ถ้าน้ำหลงเหลงมันไม่อร่อย
อ๋อต้องน้ำขลุกขลิก
ชิมดูก่อนเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าเราใส่ทั้งเกลือ
แค่ผงชูรสน้ำปลาก็พอแล้วเพราะว่าเราใส่กะปิแล้วเนาะเออ
ใช่
โอ้ได้กินอาหาร อาหารทางเหนือนิดๆนะเนี่ยเพราะว่าหนูไม่เคยทำนะเนี่ยแบบเนี้ย
แกง แกงบ้านๆ
เออ
แต่รู้สึกว่าเนื้อจะเยอะมากเลยนะ
เนื้อไก่เยอะเกิน
โอ้
ชิมชิมชิม
หอมไปถึงข้างบ้านเลยนะเนี่ย
โอ้ย
จะให้ไก่มันสุกอีกนิดนึงก่อน